สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของ หมอโอ๊คนะครับ หมอโอ๊คโหรายาน วันนี้นะครับไม่ได้มาดูดวงแต่ว่าจะมาเป็นการเล่าประสบการณ์ กุมารทอง เฮี้ยนนะครับ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นตรงกับ หมอโอ๊คเองเลยนะครับ ย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนเนี่ย ทางหมอโอ๊คเองนะครับ ก็ประกอบธุรกิจ มีความที่เรียกว่า อยากจะให้ธุรกิจเนี่ย ประสบความสำเร็จ ก็มีแรงบันดาลใจมาจากคุณแจ็คแอนจิลนี่แหละครับ ที่ได้แบบไปเช่ากุมารมาจากวัดวัดหนึ่ง นะครับ นั่นก็คือวัดสามงาม หมอโอ๊คก็ไม่รีรอครับ รีบไปยังวัดสามงามนั้น นะครับ ในสมัยนั้น หลวงปู่แย้ม ท่านเป็นผู้ปลุกเสก กุมารทอง ขั้นตอนในการปลุกเสกเนี่ยนะครับ จะต้องให้คนสติไม่ดีนะมาปั้น แล้วให้พระอาจารย์ท่านเนี่ยเป็นผู้เสกรูปนามอาการ 32 นะครับ เชิญดวงวิญญาณเข้าไปบรรจุในตุ๊กตา หรือว่ากุมารทองนั้นๆ สำหรับอันนี้เป็นสายของทางวัดสามงามนะครับ พิธีกรรมเนี่ย ผิดถูกยังไงนะครับ ก็สามารถชี้แนะมาได้ หรือว่าถ้าไม่ถูกต้องก็ต้องขออภัยมา ในหน้าที่นี้ หลังจากที่ผมได้กุมารทองมาไว้ที่บ้านเนี่ยนะครับ บ้านก็ดูสงบเรียบร้อยดี ไม่ได้เจอหรือว่าพบเห็นอะไรด้วยตนเอง แต่ณวันหนึ่งเนี่ยน้องชายได้พา เพื่อนของเขามาที่บ้าน เพื่อนก็เดินเข้ามาในบ้านนะครับ ผมก็เชิญมาที่โต๊ะอาหาร พอมาถึงโต๊ะอาหารเนี่ย สิ่งที่น้องคนนั้นเนี่ย เขา ได้ทำหน้าแปลกใจ แล้วน้องเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า เอ๊ะ เด็กที่นั่งตรงหน้าต่างกางเกงสีน้ำเงินนั้นน่ะ วิ่งหายไปไหนละ เพราะตอนที่ เขาเดินเข้ามาในบ้านเนี่ย เห็นเด็กตรงหน้าต่าง พอจะเข้าไปใกล้ตรงโต๊ะอาหาร ซึ่งใกล้หน้าต่างนั้นก็เห็นเด็กวิ่งไปทางหลังบ้านแล้วหายไปเลย ผมจึงบอกว่าที่บ้านผมไม่ได้มีเด็ก นะครับ ไม่ได้มีเด็กอยู่ตรงนั้น เด็กไปโรงเรียนหมดแล้ว แล้วเขาเห็นเด็กถอดเสื้อเนี่ย ใส่จุงกระเบนสีฟ้า ซึ่งไม่มีเด็กที่บ้านนะครับ จนทุกคนก็อ๋อกันว่า นั่นแหละโดนดี